หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะ พิกัดหาดวอนนะ ร้านใหม่นะ เดี๋ยวให้ดูป้ายนี่ อันนี้นางบีทนางบีท
กลับบ้าน ไปเซเว่น มาค่ะ
นี่วัตถุดิบทางร้านนะครับ
ไปเซเว่นให้หน่อย สดโอ้โหนะ เหมือนปูเต็มเลยอ่ะโอ้โห
มันเป็นปูเป็น
เพิ่งจะซื้อมาเมื่อเย็นนี้หรือเปล่าโอ้โหมัน
ใช่หนูเพิ่งไปเอามาตอนบ่าย
เด็กๆพวกนี้ว่าบอกว่าม่ามันจะสดไปถึงไหน
ตัวเดียวพอ <laughs> มันดิ้นเหรอ
มันดึงไม่ออก
บีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้มาเจอยำ อะไรเนี่ยพริกเป็นกิโลเลยใส่ไปอ่ะ
ยกร้านค่ะ
ขอยกร้านนี่นะเปิดซิงบินแรกนะ โหนี่
ไปเซเว่นบ่
ยกร้านนี่พริกเป็นกิโลเลย <laughs> ฮะน้องบีท
มีหลายอย่างมี6 กล่อง
อ๋อ6 กล่องนะครับนี่ ตอนนี้น้องบีทย้ายพิกัดมาอยู่หาดวอนแล้วนะครับ บางแสนนะครับ ขายจนของหมดนะน้องบีท
ค่ะเรื่อยๆไม่หวือหวากันเรื่อย
เรื่อยๆนะครับ <laughs> เราไม่ต้องกัดฟันกัน <laughs> นี่
ๆเน้นเอาเสาร์อาทิตย์
เน้นเสาร์อาทิตย์
วันธรรมดามาไม่แหลก
<laughs> มานี่เจอฝนสวรรค์ยังหนู ยังไง
ทุกวันค่ะ
โดนทุกวันเลยเหรอ
ดึกๆก็มาแล้ว
มันโยกเงี้ย
หนูตั้งไม่ดีเราจะทำใหม่
ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะวันนี้วันที่3ใช่ไหม
ทีแรกตั้งไปมันเตี้ยไปไงหนูก็เลยเอาอันนี้มาหนุนมันก็สูงไป
อันนี้สูง <laughs>
สวยไหมคะ
สวยมาก กำลังจะทักอยู่
ชุดใหม่เพิ่งซื้อมา
เพิ่งซื้อมาเลย
ตัวเล็กนะเซ็กซี่ ดูเมนูก่อนได้ค่ะ เมนูในกระปุกเลยนะคะ
มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ถึงกับหวือหวานะ เพราะมาขายใหม่นะ อีกสักพักพี่หนุ่มว่าจะหวือหวาแน่นอน
มีหมาค่ะก้าง
<laughs>
รวมกันได้นะคะบวกได้เลย
ว้าบือหรือวือหวาค่ะ
ฮะ
ว้าบือหรือวือหวาค่ะ
หวาหวือหรือหวือหวา <coughs> หนูใส่ไปแล้วนี่
วันนี้ไข่แมงดาหมด
นี่ นี่ โอ้ยสีน้ำยำช่ำช่ำ คือมองในกล้องเหมือนน้อยเลยน้ำยำอ่ะแต่จริงๆแล้วเยอะมากเลยนะ
กล้องพี่ถ่ายอะไรก็น้อยไปหมด
เดี๋ยวสู้นี่ใหญ่แล้ว
มีไหม
ของ
คุณพี่มีอะไรบ้างคะ
ถุงมือขาดนะคะทั้งหมด
ล้างมือล้างมือก่อนถุงมือขาด
เป็นมือนะล้างแล้วนะคะ
มีไก่ยำแมงกะพรุน
ไก่70 บาทนะ
นี่เป็นเมนูจกกียกร้านนะครับ
180ของคุณพี่170แล้วก็หักค่าน้ำไป เป็น130
วันนี้ ใช่หา
ตองนวลไปไหนตองนวลอ่ะ
ซื้อถุงมือให้เจ
หุยไปหาผู้ชาย
ได้ฮะ ปลาร้าเหมือนกันเลยนะคะ
ฉีกอันนี้
สักครู่นะคะ
กุ้งใสๆเลยนะคะ
ตามด้วยกุ้งสด กุ้งสุก กุ้งสดไม่พอมีกุ้งสุกให้อีกนะครับ แล้วก็มีปลาหมึก นี่ หอยแครง วิ่งไหนดูปูม้าตัวใหญ่มาก วิ่งนี่
confirm ว่าปูม้าร้านเจกี
ของ ของลูกค้าเป็น
สด
620 บาทนะคะเป็น2
สด
620 บาทค่ะมี150 120แล้วก็150ครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะ
นี่ใส่พริกเลยดู
ปูม้าหนวดมันยังกระติกอยู่เลย
ขอบคุณครับเราสักครู่นะ
แต่เนื้อมันหวานไหม ทำไมอ่ะ
ลูกค้าบอกไม่เคยเจอปูแบบนี้ มันสดยังไงครับ
มันสดจัง
<laughs> อืม
สดจะร้องว้าว ลืม หนูลืม หนูก็ยังแปลกใจอยู่วันนี้ทำไมไม่มีกลับบ้านนะ
มาเป็นจกกียกร้านนะครับนี่เมนูนี้500 บาทนะครับ ว่าไข่เยี่ยวม้าพี่หนุ่มกันเลยทักว่าไข่ต้มเหรอ <laughs>
ครับราคาขึ้น50
นี่
บาทแต่ของเราก็เพิ่มขึ้นนะคะ
จุกจุกเลยนี่จุกล้นกล่องเลยนะครับ นี่ไปแล้ว
ปิดไฟ
วางไปไหนละ
ข้างล่าง
ติดกล่อง
อันนี้พี่หนุ่มมาก็ดึกแล้วนะจะ3 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ แต่ก็ยังยำกันไม่หยุดนะครับ
รู้ไหมว่าของใคร ใช่
ของแม่หมวย ใช่ไหม
ใช่
นี่
ช่วงนี้แกจะเน้นปูม้าหน่อย
แกบอกปูม้าสดนะ นี่ปูม้า3 กล่องเลยเหรอ สดแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ
มันกินลำบากเนื้อมันหยาบหรือเปล่า
<laughs> หุ้ยเนื้อใสมากนะ โอ้ยใสกิ๊กเลย
หนูเอารถเข้ามา หนูก็เสียตังค์ไหม ถ้าหนูมีรถยนต์มา
ว่าเรารู้อยู่แล้วแต่ลงมาถึงก้าวลงจากรถยังไม่จะก้าวเลยจะแค่ลงประตู
ยินดี กุ้งสดแล้ว กุ้งก็มีใจ
คุณก็ไม่ยอมตาย
แต่แบบไม่ต้องนับนะคะ มาชิมลูก
ชิม สวัสดีครับตองนวล ตองนวลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเคยาย
ทำไมไปอยู่ด้านหลังอะ
เดี๋ยวนี้เป็น อยู่แผนกเบื้องหลัง
เหรอ
โอเคใช่ไหมโอเคแล้ว
ยำอะไรดีครับ
ดูเมนูก่อนได้นะคะ
ยำไหมคะ อะไรภาษาไทย
นี่เป็นน้ำยำยกร้านนะครับจกกียกร้านใช่ไหม
แล้วก็ ปลาร้า
ของแม่หมวยใช่ไหม
ใช่ใช่
หมดเหรอ
เออลูกค้าสั่งได้ครับแบบรวมกันได้อะไร
อันนี้เป็น
ใช่ลูกค้า
เรา
พันหนึ่ง
รวมแล้วแต่เรา
วันนี้กลับบ้าน
เดี๋ยวให้น้องบีคิดตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย
คุณให้หนูก็ได้นะเพราะว่าเราอยากได้อะไรรวม
รอดูเมนูต่อไปนะครับ
ทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แว่น
เอาตัวลงมาส่งเลยค่ะ
ขนยำไปให้
ปลาร้า ปลาร้าห้ากล่อง
แม่หน่อย
ปลาร้าห้ากล่อง
ปลาร้าห้ากล่องใช่ไหมแม่สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ ขอบคุณครับ แม่หมวยกินหมดเท่าไหร่วันนี้
2,000 กว่าบาท
2,200
ที่แรกว่าจะไม่คิดเงินผมแอบไม่คิดเงินได้ไหม
แต่ไปกินกันได้ไหม ไม่ยอม
ไม่ยอม
อืม
เอาพริกให้หน่อยต้องนวล
ต้องนวลไปส่งของ
ปลาร้าห้ากล่องใช่ไหมโอ๊ต
นี่ค่ะร้านโฟมรถเลยค่ะ ให้ค่ะถุงสีน้ำเงินนั้นค่ะ
ว่า
ตัวเล็กเหลือเกิน ไป
เผ็ดกลางเนาะ
เดี๋ยวกัน นั่นเลย
ของคุณพี่ยำไปเลยเนาะโอเคครับ
เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋
ฮะ
จดค่าไก่ไหม
เสร็จแล้ว
โอเคของแม่จดอย่าง
ของแม่เขามีแค่คอหมูสองอัน
ใส่ไปแล้วไม่รู้ เอาโทรศัพท์ออกนะคะ
นี่ยำครกละ4ละ5ครกละ4ละ5เลยนะ
ได้ค่ะ
อีกนะเสียงหวานค่ะ
เธอหนูไม่เอาชูรสไปไหนดีวะ
อ่ะเอาไว้นี้
แฉะ
อย่าแย่งซีนไม่เป็นไรหนูทิ้งทุกวัน
เหรอ
อืม
เสียใจมาก ตอนนี้ลูกค้า ได้ น้องนะได้นะ วันอาทิตย์หนึ่งส่ง ไอ้นั่นอ่ะไอ้แม็กอะไม่รู้เรื่อง โอ้ยอะไรวะ เสียดาวเลยอ่ะ
อะไร ตองกาชิมหน่อยลูกตองกา
อะไรนะ ถุงมือเนี่ยเราโฟมนี่ไง
ชื่อใหม่มาอีกแล้ว
ของ
ตองกา
โต
ชิมหน่อยลูก
เป็นนักชิมลิ้นหนูยังไม่หายดี ชิมได้แต่อะไรก็ไม่รู้ แต่พอชิมควยโอเคนะ
โอเค พอละไม่ต้องปรุงละ
เป็นตะยานแห้งอีพวกโอเคโอเคนี่
อ๋อก็โอเคจริง
ถ้าแบบเปรี้ยวไปส้มไปอย่างเงี้ยโอ้อันนี้หนูโล่งใจนะแต่แบบโอเคโอเคทุกแบบ
ปูม้าหอยแครง
น่ากลัวเหรอ
น่ากลัวโอเคของมันเป็นแบบไหนกันแน่วะอย่างเงี้ย
ๆโอเคก็พอดีแล้วไงไม่ต้องใส่อะไรแล้วไง
แซลมอน แล้วก็ซอสทะเลรวม ครบแล้ว
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะโมดิฟาย
โอ้ยแล้ว
ของใกล้มือฉันใหม่
โอ้ยแล้ว
มันยังไม่ลงตัวยังไม่ลงตัว
แรงงง
ให้ดูใกล้ๆเลย โอ้ยจะละลาย
จำไหมลูก อะไรที่ใส่เองได้ใส่
เรา
แยกน้ำหรือเปล่า
ยันลาดเลย
ไม่ใช่
มีเสียง
ไม่เป็นไร มีอะไรบ้าง
ปูม้าหอยแครง ปูม้าก่อนแล้วก็แซลมอนแล้วก็ไข่ปู
ต้องเปลี่ยนกล่อง กล่องนี้ใส่ไม่ได้กล่องใหญ่ ซอยให้หน่อย เดี๋ยวลูกค้า
เดิน แล้วกดไล่แบบ เต็มเลย
150ได้เยอะไหม
จุกจุก กล่องนี้เหรอกล่องนี้เหรอ
แม่ค้าใส่เหลือกำไรไว้บ้างนะ
ใช่ ปูม้ามันตัวใหญ่ อืม
นี่
ใช่ ทะเลรวมมั้ย
แล้วก็ไข่ปูแล้วแซลมอน
มีทะเลรวมหรือแซลมอน
ทะเลรวมอีกบิลนึงแล้วก็ไข่ปู
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามน้องบี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ